คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวการจับฉลากพระราชมรดกในคืนสวรรคต หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เสด็จกลับจากพระราชดำเนินทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว พระองค์ก็ทรงเริ่มมีพระอาการประชวรจับไข้ทรงประทับรักษาพระวรกายบนพระที่นั่งภานุมาตจำรูญในพระบรมมหาราชวัง พระองค์ทรงทราบดีว่าอาการประชวรของพระองค์ครั้งนี้เห็นทีจะหายยาก สิ่งที่พระองค์จำเป็นต้องทำในเวลานั้นก็คือให้ขุนนางและข้าราชการเข้าเฝ้าเพื่อฝากฝังพระราชกรณียกิจต่างๆที่ยังค้างคาและที่สำคัญคือพระราชมรดกส่วนพระองค์ เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ การจัดแบ่งมรดกครั้งนี้จะทำขึ้นอย่างเงียบๆเป็นการภายในบนพระที่นั่งภานุมาตจำรูญโดยมีเหตุสำคัญดังต่อไปนี้ แรมแปดค่ำเดือนสิบในเวลาค่ำมีพระวรกายร้อนจัดจึงรับสั่งให้เสด็จพระองค์หญิงยิ่งเยาวลักษณ์ผู้เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่กับเจ้าจอมมารดาเปี่ยมผู้เป็นพระสนมเอกให้ช่วยกันพยุงพระองค์เสด็จไปลงพระบังคนแต่พอเสด็จประทับลงก็ประชวรพระวายโยพระเนตรช้อนขึ้นสิ้นพระสติเสด็จพระองค์หญิงยิ่งเยาวลักษณ์เข้ารับประคองไว้เสด็จพระองค์หญิงเสด็จลงพระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อทูลพระอาการถวายกรมขุนวรจักรให้ทรงทราบเพื่อให้แต่งพระโอสถถวายพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นพระอาการของพระเจ้าอยู่หัวก็ดีขึ้นตามลำดับ ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดรับสั่งว่าแม่หนูใหญ่จ้าซึ่งหมายถึงเสด็จพระองค์หญิงยิ่งเยาวลักษณ์จงไปเอาเงินส่วนพระคลังข้างที่มาถวายพ่อเณรองค์ละสิบช่างจะได้เอาไว้ทำบ้านพ่อเณรในที่นี้หมายถึงพระเจ้าลูกยาเธอที่ยังทรงพระเยาว์และยังบวชเณรอยู่ในขณะนั้น เสด็จพระองค์หญิงยิ่งเยาวลักษณ์รับราชโองการเข้าเบิกเงินไปถวายพระองค์เจ้าเณรทั้งเจ็ดตามรับสั่ง ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดมีรับสั่งกับเสด็จพระองค์หญิงยิ่งเยาวลักษณ์และเสด็จพระองค์หญิงโสมาวดีว่าเจ้าทั้งสองคนได้รักษาพยาบาลพ่อมาบัดนี้พ่อใกล้จะตายอยู่แล้วแหวนเพชรใหญ่สองวงที่ถอดเป็นเข็มกลัดและกลัดคอได้นั้นให้ลูกจำเก็บไว้เป็นที่ระลึกคนละวงแล้วจงไปค้นดูแหวนข้างที่มาแจกให้น้องเสียคนละวงตามมีตามเกิดเถิด เสด็จพระองค์หญิงทั้งสองรับราชโองการ จากนั้นทรงรับสั่งต่อไปว่าเพราะยังมีของเก่าที่เป็นของสมเด็จพระศรีสุดารักษ์หรือพระพี่นางในรัชกาลที่หนึ่งแล้วตกมาถึงสมเด็จพระศรีสุริเยนอัครมเหสีในรัชกาลที่สองแล้วตกมาถึงพ่อคือหนึ่งอ่างทองแดงใหญ่ที่พวกเจ้าเคยลงอาบเล่นกันตั้งแต่ยังเล็ก สอง ตู้กระจกทาสีเขียวใบใหญ่เป็นของโบราณตกทอดมาแต่กรุงเก่า สาม โถลายตุ๊กตาจีน เป็นของโบราณตกทอดมาแต่กรุงเก่า เจ้าสองคนกับทักษิณาชา จงแบ่งกันรักษาของเก่านี้ไว้คนละสิ่ง จากนั้นพระเจ้าลูกเธอจึงกราบบังคมรับราชโองการใส่เกล้า และปรึกษากันว่าจะเขียนสลากนี้ขึ้นแล้วจับเอาคนละใบ ผลการจับสลากเป็นดังนี้ เสด็จพระองค์หญิงยิ่งเยาวลักษณ์จับได้อ่างทองแดงใบใหญ่ เสด็จพระองค์หญิงโสมาวดีจับได้ตู้กระจกเขียว เสด็จพระองค์หญิงทักษิณาชาจึงได้โถลายตุ๊กตาจีน ครั้นถึงเวลาทุ่มเศษจึงรับสั่งว่าพ่อร้อนนักนี่ธาตุไฟจะแตกแล้ว เสด็จพระองค์หญิงยิ่งเยาวลักษณ์จึงถวายอยู่งานพัดจนเสด็จสวรรคต อ้างอิงจดหมายเหตุรัชกาลที่สี่สวรรคต วันสุดท้ายของกษัตริย์นักปราชญ์ จากภาพด้านบนคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ จากภาพด้านล่างคือพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหญ่ทั้งสามพระองค์ ซึ่งเป็นพระเจ้าลูกเธอที่พระเจ้าอยู่หัวทรงรักและฝากฝังให้ดูแลน้องๆในฐานะสามพี่สาวใหญ่ โดยในบรรดาพระราชธิดาทั้งหมด สี่สิบสาม พระองค์ มีเพียงสามพระองค์นี้เท่านั้นที่ได้รับพระราชทานสร้อยต่อท้ายพระนาม คือ หนึ่ง องค์ซ้าย พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงยิ่งเยาวลักษณ์ อัครราชสุดา สอง องค์กลาง พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าทักษิณาชา นราธิราชบุตรี สาม องค์ขวา พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าโสมาวดี ศรีรัตนราชธิดา นอกจากนี้ยังมีธรรมเนียมทหารล้อมวังในคืนสวรรคต ธรรมเนียมทหารล้อมวัง หรือล้อมพระบรมมหาราชวังนี้ เป็นธรรมเนียมราชประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่กรุงเก่า แต่การที่ทหารจะมาล้อมพระราชวังนี้ เห็นจะต้องเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร เช่นการรักษาป้อมกำแพงพระราชวัง เมื่อกำแพงหรือประตูวังมีการซ่อมแซมครั้งใหญ่ และที่สำคัญคือ การถวายความปลอดภัยแก่องค์รัชทายาทในช่วงเวลาผลัดแผ่นดิน ดังที่จะขออธิบายในกรณีหลังดังนี้ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น เมื่อพระเจ้าอยู่หัวมีพระอาการประชวรหนักใกล้สวรรคต พระราชวงศ์ผู้ใหญ่หรือพระยากลาโหม จะต้องทำหน้าที่ในการสั่งการเจ้ากรมทหาร เพื่อนำกำลังไปปิดล้อมกำแพงวังอันเป็นที่ประทับขององค์พระมหาอุปราช องค์พระยุพราช หรือองค์รัชทายาท เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการถูกลอบปลงพระชนจากขบฏ หรือผู้ที่ไม่เห็นด้วยในการสืบราชบัลลังก์ในขณะนั้น ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เอง ก็ปรากฏธรรมเนียมทหารล้อมวังในคืนผลัดแผ่นดินเช่นกัน ดังที่มีการบันทึกถึงสองครั้งคือ ครั้งที่หนึ่ง ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงประชวรหนักจวนจะสวรรคต ณ พระที่นั่งภานุมาตจำรูญ ในพระบรมมหาราชวัง ด้านเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ผู้เป็นพระราชโอรสเจ้าฟ้าชายใหญ่ประทับอยู่ที่ตำหนักสวนกุหลาบซึ่งขณะนั้นทรงพระประชวรหนักอยู่เช่นกันเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์สมุหพระกลาโหมจึงเร่งประชุมขุนนางและข้าราชการทั้งปวงจึงมีมติเห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวและพระราชโอรสเจ้าฟ้าชายใหญ่ประชวรหนักกันทั้งคู่อาจมีผู้ใดคิดแย่งชิงพระราชบัลลังก์ได้ พระเจ้าศรีสุริยวงศ์จึงจะตั้งกองกำลังทหาร ล้อมรักษาพระบรมมหาราชวังอย่างเข้มแข็งและส่งทหารอีกกองหนึ่งไปล้อมรักษาถวายความปลอดภัยรอบๆพระตำหนักสวนกุหลาบด้วย ครั้งที่สองตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงประชวรหนักอยู่บนพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตซึ่งในขณะนั้นเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธผู้เป็นองค์รัชทายาทได้เฝ้าดูพระอาการอยู่บนพระที่นั่งด้วยพระองค์เจ้าชายเจรประวัติวรเดชซึ่งเป็นผู้บัญชาการกรมยุทธนาธิการจึงเข้าเฝ้าเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเพื่อขอพระอนุญาตนำกองกำลังทหารเข้าล้อมพระราชวังดุสิตเพื่อถวายความปลอดภัยแก่องค์รัชทายาทให้ถูกต้องตามแบบธรรมเนียมโบราณ ด้านเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธจึงมีดำรัสกลับไปว่าทำเถิดเห็นจะเป็นธรรมเนียม อ้างอิงมาจากหนังสือปิยมหาราชจอมกษัตริย์ประวัติต้นรัชกาลที่หก จากภาพด้านซ้ายคือพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังสถานที่ประทับของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ในขณะกำลังพระประชวร จากภาพด้านขวาคือพระที่นั่งอัมพรสถานในพระราชวังดุสิตสถานที่สวรรคตของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จากภาพด้านล่างคือทหารรักษาพระองค์ในสมัยก่อน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา วันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ